ซากุระมินนาเดตาเดตาความทรงจำเก่าๆที่แสนสำคัญ จะเก็บเอาไว้ไม่บอกให้เขาตอนให้มันเป็นความลับของเราเท่านั้น มันคือรสชาติน้ำในตา
เห็นสีผมจริงๆ คือหนูเห็นสีผมจริงมาตั้งนานแล้วทุกคน แล้วคือแบบมันก็บอกว่าอย่าลงนะอย่าเพิ่งลง คือแบบยังไม่ได้บอกแฟนคลับอะไรอย่างนี้ หนูก็เลยโอเคโอเคยังไม่ลงยังไม่ลง คือวันที่ไปกินไฮดีเหลาด้วยกันอะคือหนูถ่ายจริงๆไว้ คือมันมีเรื่องราวอุ้ยเล่าให้ทุกคนฟังจริงเล่าให้ทุกคนฟังดีกว่า ก็คือจะกินข้าวไฮดีเหลากับจริงๆใช่ปะคือวันนั้นอะมันซ้อมเต้นแบบหนูไปตั้งแต่บ่ายโมง คือซ้อมจนถึงสองทุ่มสามทุ่มอะก็คือเสร็จประมาณสี่ทุ่มใช่ปะแล้วจริงๆอะมันต้องทำส่งการบ้านก่อน เพราะว่าวันมันวันสุดท้ายแล้วหนูก็เลยแบบโอเคโอเค จริงๆอยากไปกินด้วยกันแต่ว่าแบบเออรอได้รอไปกินดึกหน่อยได้ไหมหนูก็ได้ได้ได้รอก็ได้เพราะว่าแบบไหนๆก็คือแบบซ้อมกันมาขนาดนี้แล้วเหนื่อยแล้วก็คืออยากกินอะไรที่มันแบบฟินๆนิดนึงแล้วประจวบเหมาะกับว่ามันมีโปรโมชั่นที่มันเป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมก็คือสามร้อยกว่าบาทหลังสี่ทุ่มได้กินก็เลยโอเคโอเคได้เดี๋ยวไปกินกันหลังสี่ทุ่มพอดีเพราะว่ากว่าชีจริงๆจะอัดการบ้านเสร็จก็แบบน่าจะพอดีพอดีเสร็จปุ๊บพอไปถึงก็คือเขาบอกว่าอ๋อสามร้อยเนี่ยคือบุฟเฟ่แค่เนื้อนะคะแต่ว่าน้ำซุปน้ำจิ้มอะไรพวกเนี้ยคือแยกก็แล้วเราก็แบบโอเคคือหนูอะเป็นคนแบบไม่ได้กินเยอะคือปกติหนูไปหนูก็จะกินเนื้อแค่หนึ่งถาดหนูก็อิ่มแหละเนื้อหนึ่งถาดแล้วก็เส้นหนึ่งอันแล้วก็บางทีอาจจะอยากกินชีสสติ๊กแค่นี้สามอย่างที่หนูจะกินมันก็จะไม่ถึงพันทุกคนเออเวลาที่หนูกินอะปกติมันก็จะไม่ถึงพันถ้าหนูกินคนเดียวแต่ว่าคือรอบนี้ไปกันจริงๆเนาะก็เลยโอเคโอเคได้ก็คือถ้าน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าจะอะไรมากก็เลยโอเคสั่งสั่งกันเสร็จสั่งน้ำซุปไปสองน้ำซุปแล้วก็สั่งเนื้อไปแล้วทีนี้ที่เหลือคือหนูไม่กินผักอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบหนูไม่ค่อยสั่งอะหนูก็เลยบอกเออจริงๆเอาไปสั่งเลยว่าอยากกินผักอะไรเพราะหนูไม่รู้ว่าจริงอยากกินอะไรไงมันก็ไปสั่ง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 แล้วทีนี้จริงก็บอกว่าโอ๊ยแบบเนื้อจะหมดแล้วนะสั่งเพิ่มไหมหนูก็บอกอืมก็ได้นะแต่ฉันเริ่มอิ่มแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็บอกฮะอิ่มแล้วหรอทำไมแบบอิ่มเร็วจังอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบคือมันแบบคือคือจริงๆอะสั่งเส้นมาสามสามชนิดคือทุกเส้นที่มีในร้านไฮดีเหลาคือจริงๆมันสั่งมาทุกเส้นแล้วหนูก็กินเส้นไปตั้งเยอะแล้วไงแล้วก็กินเนื้อไปถาดนึงมันก็อิ่มแล้วอะทุกคนแล้วคือจริงๆก็แบบโหกินตอนเนี้ยยังไม่คุ้มเลยสามร้อยอะคือถาดนึงมันก็ยังไม่ถึงสามร้อยเลยนะแกต้องกินอีกนี่ก็แบบเอาอะก็เลยหยิบ iPad มาดูว่าเฮ้ยเราแบบว่ากินไปเท่าไหร่แล้วอยากรู้ราคาอะไรอย่างงี้พอมาเปิดดูจริงๆบอกสั่งผักไปที่เดียวเองแปดสิบบาทห้าสิบบาทมั้งเปิดมาดูปึ้ง พันแปดแล้วหนูก็แบบจริงๆสั่งอะไรไปเยอะแยะวะพันแปดจริงๆบอกฮะไหนไหนเอามาดูดิคือจริงๆมันสั่งอะไรบ้างรู้ปะมันสั่งผักมันสั่งเส้นทุกชนิดเลยแล้วมันก็สั่งปลาดอลลี่อะเนาะชอบปลาดอลลี่มากไม่เคยกินได้ไงต้องกินปลาดอลลี่ ก็กินสั่งปลาดอลลี่ไปคือสั่งอะไรเนี่ยพันแปดแล้วทุกคนหนูก็แบบจริงคือแบบตอนเนี้ยถ้าเราต้องจ่ายพันแปดอะที่เนื้อที่เรากินไปอะแค่แบบสองถาดอะมันยังไม่มันยังมันน่าจะแบบยังไม่คุ้มจริงๆมันก็เริ่มเครียดแหละเหมือนมันแบบเฮ้ยทำไงดีวะจริงๆมันก็เลยเอองั้นเดี๋ยวสั่งเนื้อเพิ่มอีกถาดนึงมันก็คำนวณสั่งเนื้อเพิ่มอีกถาดนึงน่าจะคุ้มนะมันก็เลยเอา iPad ไปสั่งเองใช่ปะพออาหารมาเสิร์ฟปุ๊บปึ้งเนื้อสองถาดหนูก็แบบเฮ้ยจริงให้มันมีสองถาดเลยวะจริงๆก็บอกว่าเออก็ก็คือทำมาถาดเดียวมันยังไม่มันยังไม่คุ้มมันต้องสองอันหนูก็แบบ ก็ได้แต่คือฉันอิ่มแล้วนะจริงๆก็บอกเฮ้ยงั้นเราพักเราพักอย่างอื่นผักเผือกเราไม่ต้องกินแล้วเรากินแค่เนื้อพอหนูก็แบบโอ๊ยคือจากจากกินฟินฟินคือเริ่มทรมานแหละคือจริงๆก็บอกเหมือนเหมือนแบบเหมือนเหมือนแค่แกะเหมือนแบบสั่งมาแกล้งตัวเองแหละคือเริ่มแบบกินแบบไม่ไม่สนุกแล้ว แล้วพอกินไปกินมาอะจะกินเสร็จแล้วจะจ่ายตังค์คือคนพนักงานเขาก็ยื่นใบเสร็จมาให้หนูแบบสแกนนู่นนี่นั่นหนูก็เปิดปึ้ง รู้ไหมเท่าไหร่สองพันกว่าบาทอะสองพันเท่าไหร่นั่นแหละหนูก็แบบกลืนน้ำลายแหละจริงๆ แล้วหนูก็บอกจริงว่าจริงให้ทายเท่าไหร่จริงบอกสองพันเหรอแล้วก็บอกอืมสองพันเท่าไหร่นั่นแหละแล้วนี่บอกทำไมอะค่าแบตเหรอหนูก็บอกอืม แล้วพอหลังจากนั้นใช่ปะมันก็เลยแบบโอ๊ยตายแล้ววิธีที่จริงๆแก้ปัญหาคืออะไรรู้ไหมมันไปหยิบไอติม <laughs> คือมันไปหยิบไอติมมาเยอะมากแบบมันกวนแบบพยายามให้คุ้มที่สุดมันก็เลยไปกินไอติมแบบเยอะมาก คือตลกมากเดี๋ยวไว้หนูจะเอารูปมาลงให้ทุกคนดูนะคือมันฮามากอ่ะคือมันแบบทำทุกวิถีทางให้มันคุ้มมันก็เลยเอาไอติมที่มันอยู่ข้างหน้ากินเต็มเลยหนูก็แบบเออเออเออได้ไอติมมันอร่อยงั้นเราไปเอาไอติมกันเยอะๆเนาะ อย่างแย่อะคือหนูก็อยากจะพาทุกคนไปแต่คือตอนนั้นอะมันดึกแล้วนึกออกปะคือแบบว่ามันเราเลิกกันสี่ทุ่มแล้วอะแบบสามทุ่มกว่าๆแล้วแล้วจริงๆทำงานเสร็จสี่ทุ่มแล้วคือทุกคนก็เหนื่อยมากพอซ้อมตั้งแต่บ่ายโมงคือมันไม่มีใครอยากออกไปแล้วไงมีแต่หนูจริงๆที่แบบคือวันนั้นหนูยังไม่ได้กินอะไรเลยแบบตั้งแต่ก่อนซ้อมอะอ๋อหนูกินไปแค่ขนมปังหนึ่งชิ้นแล้วหนูก็เลยแบบหิวไงเออก็เลยไปกินก็เลยแบบเออไปไปไปก็ไปอุตส่าห์แบบอยากกินแหละจริงแกคือมันแบบมันงบบานปลายมากไปแค่สองคนสองพันได้ไงอ่ะคือแบบงงมากคือปกติหนูกินคนเดียวยังไม่ถึงพันเลยอะไรเงี้ยคือตลกมันอะ <laughs> สั่งก็สั่งเองอยู่คนเดียวแล้วก็สุดท้ายก็มาเครียดเองว่าแบบอุ๊ยแบบแพงอะไรเงี้ยจริงคือบุฟเฟ่ยังไงแพงกว่าปกติหนูกิน à la carte ดิใช่ไหมจริงๆเจ้าของ stage ควรจะต้องเลี้ยงนะแต่หนูก็แบบคือตอนแรกหนูก็คิดว่ามันคงแบบไม่น่าแพงมากอะคือเอาอย่างนี้หนูรู้ตัวเองว่าตัวเองอะไม่ได้กินเยอะแต่หนูอะรู้พอจะคือกินกับจริงๆมาหลายรอบแล้วก็พอจะรู้ว่าจริงๆก็แบบเออกินเก่งใช่ไหมแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะพันแปดเลยอะ <laughs> แต่ตอนเปิดมาหนูก็แบบ ช็อกหนูไม่ได้กินอะไรเยอะคือ week ที่ผ่านมาคือหนูแบบซ้อมเยอะมากจนหนูแบบไม่ได้กินข้าวหรือว่ากินแบบแค่มื้อเดียวมาหลายวันมากแต่หนูมาเสียตังค์กับจริงๆอะวันที่กินจริงๆวันเดียวอะคือเหมือนหนูกินแบบทั้งอาทิตย์แล้วอะ งงมากคือแบบอะไรอะเนี่ยจริง คือหลังจากนี้ไม่ไปกินกันจริงๆสองคนแล้วทุกคนมาต้องไปกันหลายๆคนหาคนแบ่งเพราะจริงๆกินดุมากเขาได้ประกาศยังอะว่างานจับมือวันไหนโอเคก็คือจับมือรอบกรุงเทพใช่ไหมมันมีเหตุสุดวิสัยนั่นแหละก็คือหนูต้องไป field trip เขาเดี๋ยวเขาน่าจะแจ้งออกไปแหละแต่ว่าหนูจะบอกทุกคนไว้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าหนูจะไม่ได้ไปงานจับมือของเราของเราเชียงใหม่อันนี้เพราะว่าหนูต้องไป field trip คือวีเดือนเดือนกุมภาไปเดือนที่เหมือนคณะวิชาหนูอ่ะมันไป field trip เยอะมากคือไป field trip ทุกอาทิตย์เลยแล้วทีเนี้ยมันก็เลยทำให้มันเลื่อนกันไม่ได้มันแบบชนกันหมดเลยอะไรอย่างงี้ก็เลยหนูจำเป็นที่ต้องไป field trip ของอันนี้ไม่งั้นก็คืออาจารย์น่าจะไม่ให้หนูผ่านนะทุกคนหนูก็เลยน่าจะจำเป็นที่ต้องอดจับมือรอบนี้นะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรหนูคุยกับครูไว้แล้วว่าจะได้เจอทุกคนรอบกทมแทนถ้าเกิดเขายังไม่ประกาศก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแค่รู้ไว้ว่าหนูไม่ได้ไปแค่นั้น มันเป็นวีที่หนูต้องไป field trip นั่นเอง แต่ก็โอเคนะได้เจอรอบกรุงเทพแทนทุกคนพอไม่มีพี่นะมีก็ก็จริงๆไงก็จริงๆไข่หวานคือคือจริงๆอ่ะหนูถามเยอะแบบว่าเรื่องเต้นอะคือหนูถามถามได้หลายคนมากเลยนะหมายถึงว่าเพื่อนๆเราเต้นเก่งกันเยอะอืมทั้งจริงๆไข่หวานพี่ลูกเกดน้องนาก็ถามน้องพิมพ์ก็ถามบางท่าถ้าบางบางแล้วก็เคียร่าก็ถามบางบางเพลงถ้าแบบน้องคนไหนรู้ถ้าน้องคนไหนจำได้ก็ถามเออคือมันแบบจริงๆแบบเพื่อนๆเราเก่งกันเยอะก็เลยแบบเชลทุกคนได้อยู่
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้แอป Application